สาวาคาโตภพคกวาตตาโมธรรมนามาสามีสุปฏติปันโนภควัตโตสาวกสังโคสังคังนามามีมายังพันเตติสารเนนสหะปัญจศีลานิยาจามะ ติยัมปิมยังพันเตติสรเนนาสหาปัญจศีลานิยาจามะติยัมปิมยังพันเตติสรเนนาสหาปัญจศีลานิยจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสารนังขจามิทำมังสารนังขจามิสังขังสารนังขจามิทุติยัมปีพุทธังสารนังขจามิ ทุติยมปีทำมังสารนังขจามีทุตธิยมปีสร้างขังสรนังขจามีตัติยัมปีพุทธังสารนังขจามี ต,ต this, ั <content. S 2> this, ิยามปีธรรมสารนังขจามีตัิยัมปีสังขังสารนังขจามีติดสนักมนังนิิตังปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามีอธินาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามี กามสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปัะฐานสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมริยามชัปมาตถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามีอิมานิปัญจสิกขาปะทานิ Sil na suketing yanti si na po kasam pada siak ni puting yntiitas ทันหาตุอังหากันมทิการกรรมทิตายะสุขายะถ้าแต่ทักษสงผู้เจริญ ไปก็ตั้งใจรับพรในช่วงนี้ก่อนแล้วก็หลังจากพระสงฆ์ฉันพระทหารเสร็จพวกเราก็จะได้ทานหาร่วมกันใช่ไหมก็เสร็จแล้วก็ไปเข้าในพิธีข้างในนะช่วงนี้ก็ตั้งใจนึกถึงบุญกุศลที่ได้ทําในวันนี้ซึ่งเป็นงานใหญ่หันสําคัญที่พวกเรามารวมตัวกันขอแผ่ส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ให้สรรพสัตว์ให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน ยะถาวาริวหฮาปุราปาริปุเรนติสารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิจฉุสัเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโซยะถามาีิโช ดิระโสยตัวิวัจันตุสมาโรโควินาสตุมาเตภาวัตวันตรายโยสุขีติขายุก ภาวะภิววันธนเศริสนิตจังวุตาพจายโยตารอดธรรมวาติอายุวันนสุขังพาลังรัตนตัยานุภาเวนรัตนตยัต สาโตคลอกัพยาลโสกาสัตตุจุปัถทวาอเนคาตรายยาปิวินาสันตุงเสสสะโตชยสิทธิตัง สติภาคขังสุขังพลังสิริอายุจวันพอขังวุติจายสวัสตว์สัาสัจโยจัชีวสิติพวัน พวัตุสัพมังคะลังรักขันตุสัพเทวตาสาัพพุทธานุเวนะสะทาสสติพวันพวัตุสัพมังคะลังรักขันตุสัพเทวตา ปัฏฐานุภาเวนัสธาสดาวันตุเตาวันตุสัพมังรักกันตุสัพเทวตาสัพข้านุปาเวนัสธาสดี วนตตเค่ะก็ถวายพัฒาหารเสร็จแล้วขอเชิญทุกท่านนะคะรับประทานอาหารร่วมกันพร้อมๆกันเลยค่ะถวายค่ะถวายไปแล้วยกยกไปแล้วไม่ใช่ยกแล้วยกทั้งโต๊ะเลยค่ะอาหารเพิ่มเชิญเลยค่ะยกเลยค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารแล้วนะคะเที่ยงครึ่งนะคะเที่ยงครึง่งเราจะตั้งขบวนแถวด้านนอกนะคะด้านนอกเพื่อที่จะแห่องค์บริาณกรถินต่างๆเพื่อ